สวัสดีครับ ผมนายสิทธิโชค เคยโย รหัสนักศึกษา หกสามศูนย์ สี่หนึ่งหนึ่งห้าหนึ่งสามหนึ่งสอง สาขาวิชารัฐประศาสนศาสตร์ วันนี้ผมจะมาแนะนำสนามกีฬาของมหาวิทยาลัยราชภัฏอุดรธานีสามพร้าวของเรานะครับ ครับ ณ ตอนนี้ผมก็อยู่ที่สนามวอลเลย์บอลของมหาวิทยาลัยราชภัฏอุดรธานีสามพร้าวของเรานะครับ ไปดูรอบๆกันเลยครับ และตอนนี้เราก็อยู่ที่สนามเทนนิสและสนามตะกร้อของเรานะครับ ฝั่งนี้เป็นสนามตะกร้อมีสี่สนามครับ แล้วก็ฝั่งนี้เป็นสนามเทนนิสมีอยู่สองสนาม แล้วก็รอบๆเป็นอีกสนามวอลเลย์บอล สนามบาสเกตบอล สนามกีฬา มีหมดนะครับ ครับและตอนนี้เราอยู่ที่สนามบาสเกตบอลของเรานะครับ สนามบาสเกตบอลของเรามีอยู่หกสนามครับ รอบๆดูรอบๆครับ ครับและตอนนี้เราก็อยู่ที่ห้องฟิตเนสของเรานะครับ ไปดูบรรยากาศข้างในกันเลยครับ ครับห้องฟิตเนสของเราก็จะมีอยู่หลายอย่างให้นักกีฬาเล่นนะครับที่อยากเล่นก็เล่นได้ใครที่ไม่อยากเล่นก็ไปวิ่งได้ครับข้างนอกเป็นสนามฟุตบอลแล้วก็เป็นสนามกีฬาให้คนเล่นได้ครับ ครับและวันนี้ผมขอจบการแนะนำสถานที่สนามกีฬาของเราไว้เพียงเท่านี้นะครับ ใครที่ว่างๆก็มาสามารถเล่นได้ครับ ตอนเย็นคนเยอะครับ สนามกีฬาพร้อมคนก็เยอะเพื่อนเยอะมาได้ครับ ที่มหาวิทยาลัยราชภัฏอุดรธานีศูนย์สามพร้าวของเรานะครับ